น้ำยาล้างรถ Carnest ช่วยให้คุณช่วยตัวเอง
เรามาลอง Poer Sahar กันที่คลองมะเดื่อ แล้วก็ไปชี้คันที่เราลอง อันนี้คือเอาแล้วเหรอ ตอนนี้เราอยู่กันที่คลองมะเดื่อนะครับ เป็นสถานที่ยอดฮิตสำหรับสายออฟโรด สายออฟโรดน่าจะรู้ดีนะครับว่าคลองมะเดื่อเนี่ยโหมานครนายกใกล้กรุงเทพแป๊บเดียว มาข้ามน้ำเล่นๆ ใครไปต่อได้ก็ดี ใครไปต่อไม่ได้ก็กลับ คือตัว Poer Sahar เนี่ยเขาวางไว้ว่าเป็นกระบะไลฟ์สไตล์ใช้ได้ทั้งในเมืองและใช้งานออฟโรด แล้ววันนี้เรามาลองออฟโรดกันว่าดีจริงไหม 2.4 ดีเซลตัวเทอร์โบนะครับ 184 แรงม้าแรงบิด 480 ก็ถือว่าสามารถสู้คู่แข่งได้ในย่านเดียวกันแบบพวกเครื่อง 2.4 เครื่อง 1.9 เครื่อง 2.3 เฮ้ย แต่ว่าเครื่อง 2.3 นี่สู้นะเขาไม่ได้นะนิสสันเขา 2.3 190 แรงม้าอันนี้ก็คือพื้นที่ที่เรามาทดสอบกันนะครับ พื้นที่ตรงเนี้ยก็จะเป็นอย่างที่เห็นนะฮะเป็นน้ำเนี่ย แล้วเราก็ข้ามน้ำกันเลย นะฮะ วันนี้เราจะเห็นที่เห็นข้ามน้ำนี่คือข้ามเราข้ามกันมาแล้วนะ แล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งตรงนี้ผมไม่สามารถข้ามไปได้จริงๆ เพราะว่าไม่มีชุดมาเปลี่ยน แล้วพอเลย วันนี้นะครับทาง GWM เนี่ยเขามีทั้งรถ standard และรถที่ modify มาแล้วนะครับ ซึ่งคันที่เราได้เนี่ยจะเป็นรถที่ modify มาแล้ว อ่ะ pan ไป คันไหนวะ ชี้ดิ ชี้ดิ โอ้โห ถ้ามองไปในตรงที่พี่เขารีวิวอยู่เนี่ย จะเป็นตัว standard นะครับ ก็คือจะเป็นตัวโล่นๆเลยยังไม่ได้ modify ตัวนี้คือเปลี่ยน modify มาแล้ว จะเป็น grille แบบรังผึ้งนะฮะ คล้ายๆ Everest หรือว่าใครขับ Ranger แต่ว่าตัวนี้จะเป็นคำว่า Poer แทนนะครับโพอ่ะ
ขอ ขอ
เออออกเสียงฮะโพอ่ะโพอ่ะเออนั่นแหละ
ส่วนที่เหลือจะเป็น Google Map
ตัว
หมุน
<laughs> ตามัน ไม่ใช่ Google Map เวลาที่มีคนถามส่วนสูงเนี่ย ผมจะ บอกเป็นแบบมุกนิดนึงว่า ผมอะสูงกว่าฟอร์อ่ะสูงผมอะสูงตัวสูงกว่า Fortuner แต่คันเนี้ยสูงกว่าผม ผมบอกก่อนเลยว่าเข้าห้างบางห้างไม่ได้นะ บางห้างที่จำกัดไว้แค่เมตรเก้าแล้วก็แบบเลี้ยวกลับใต้สะพานบางที่เนี่ยไม่ได้นะ อันนี้อาจจะต้อง ระวังนิดนึง แต่ว่าอยากให้ดูว่ามิติใหญ่มาก นี่คือ 5 เมตรกว่า เกือบ 5 เมตรครึ่งนะ ถ้าคนเคยเห็นตัว Poer Poer Sahar ตัวที่เป็นไฮบริดลักษณะเด่นของเขาอะคือมันจะเป็นโครเมียม โครเมียมเต็มคันเลย ตัวนี้กลับมาในแบบดีเซลเขาเอา philosophy ในการตกแต่งมาจากแทง500 ที่เพิ่งเปิดตัวไปตัว Black Knight Edition นั่นคือการรมควัน รมควันดำ รมดำเนี่ย grille ไฟหน้า ไฟท้าย ขอบจะเป็นสีดำ ซึ่งตรงนี้มันทำให้ดูดุดันมากขึ้น จากที่ผมชอบแทง500 อยู่แล้ว ผมมาเจอตัวนี้ผมก็ยิ่งชอบเข้าไปใหญ่ มาทั้งหมดมี 3 สีนะครับ มีสีขาว สีดำ และสีเทา อันนี้พื้นฐานนะ ด้วยกระจังตรงเนี้ย ผมชอบมากเลยชอบ คันที่เรารีวิวคือคันนั้นครับ นี่เราขับมาจากรามอินทรานะฮะ พร้อมกับ Honda อีก 2 คัน ซึ่งคนจีนขี่มอเตอร์ไซค์2คันเลยเหรอวะ โหเก่งจังเลยออกมาด้วยกันมาหลายคน มาหลายคน เพราะว่าข้างในนั่งได้หลายคน ข้างในใหญ่ คือที่ทางจีนเนี่ยนะครับเขาโฆษณาไว้ว่ารถ Poer Sahar คันนี้เนี่ยเป็นรถที่เขานิยมเอาไปแต่งออฟโรดเอาไปแต่งในการแบบ camping เอาไปแต่งแบบ overland อะไรอย่างเงี้ยนะ อย่างตัวอย่างของเราเนี่ยก็จะได้เห็นว่า <laughs> มีการแบกนะครับ Honda 300 cc 2 คัน พร้อมกับถาดสไลด์นะครับ แล้วก็winch 1ตัว น้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ประมาณผมให้เลย 700-800 โล ขับมาจากรามอินทราเข้ามาที่คลองมะเดื่อนครนายกนะครับ ไม่มีปัญหาอยากจะขึ้นให้ดูเหลือเกิน แต่ว่า มันได้แค่นี้แหละ มันขึ้นไม่ได้แล้วเว้ย มันไม่มีที่ให้เหยียบก็กูอ้วน <laughs> สำหรับคนที่เคยดูตัว Poer Sahar เนี่ยตั้งแต่ตัว HEV นะครับเราจำได้ว่ามันจะมีประตูฝาตู้เย็นที่เปิดแบบตู้เย็น เปิดสองข้างได้นะครับ ซึ่งในตัวดีเซลเนี่ยเราเอาออกไปแล้ว นี่มีตัวอย่าง มันก็จะเป็นฝาแบบเดียวเปิดลงมานะครับ แล้วก็พร้อมตา Google Map
คุณช่วยตัวเองไม่เสร็จ นั่นเป็นเพราะของคุณไม่ครบ ล้างเสร็จต้องหล่อลื่น ปกป้องอาณาเขตคุณด้วย Carnest Domain และ Expansion สเปรย์เช็ดภายในและภายนอกรถยนต์อเนกประสงค์ ไม่ว่าจะเช็ดสด เช็ดหลังล้าง หรือเช็ดเก็บงานภายใน ก็ช่วยให้เสร็จง่ายขึ้น บอกลาผิวแห้งผิวฝืด เช็ดไม่จบปาดไม่ออกด้วย Carnest Domain และ Expansion Carnest Car Care Division ช่วยคุณช่วยตัวเอง
มาดูกันที่ภายในนะครับ ซึ่งภายในเนี่ยผมพูดตรงๆเลยนะ ไม่มีอะไรเลย ให้นึกว่าคันเนี้ยคือแท้ง500 ที่ตัดออปชั่นบอกไม่มีเป่าลมแล้ว หน้าจอใหญ่ขึ้น 14.6 นิ้วแล้ว ใจผมมาชอบเหมือนพวกแบบ Volvo หรือว่า Ford มากกว่าที่มันจะเป็นฝังลงไป ตัว Memory เนี่ย เพิ่มเป็น 128 แล้ว สามารถโหลดแอปต่างๆ มาใช้ได้นะ Spotify นู่นนี่นั่น คอนโซลกลาง อ่ะ มาดูตรงนี้เลยฮะ นี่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 ปรับโหมดนะครับ ไอ้พวก4 low 4 high ตรงนี้ปรับตรงนี้ได้นะครับ diff lock diff lock ตัวนี้มีแค่ diff lock หลังนะครับ มีแค่ diff lock หลังเท่านั้นนะครับ ไม่ได้ diff lock หน้าคู่หน้านะฮะ เห็นตรงนี้ไหม มันคือออปชันที่หายไปจากแทง500 ตรงเนี้ยเขายกของแทง500 มาใส่เลย ฉะนั้นตรงเนี้ยออปชันจะหายไปอีกเยอะเลย ปรับแอร์อะไรก็ยังเป็นปุ่มอยู่นะครับผมตรงนี้
แต่อุณหภูมิแอร์
ปรับอุณหภูมิแอร์
ไหน
ในจอ อีกนิดนึงเนี่ยมันเนี่ยต้องมาปรับความเย็นแอร์ตรงนี้นะ แต่ว่าไอความแรงของพัดลมเนี่ยสามารถปรับตรงนี้ได้ ความปลอดภัยนะครับ มีตั้งแต่แบบตัวย่อทั้งหมดอะ ACC Lane Keep นู่นนี่นั่น มีมาให้หมดนะครับ ซึ่งต้องมีในตัว Ultra นะ ต้องมีในตัว Ultra อ่ะ ผมบอกก่อนว่าในตัว Poer Diesel 2.4 Turbo เนี่ย จะมีอยู่ 3 trim มีขับ 2 Pro ขับ 2 Ultra และขับ 4 Ultra นะครับผม ซึ่งเราก็จะมาลุ้นราคากันอีกที ตอนนี้ราคายังไม่ออกเขาก็กำลังหยั่งเชิงกันอยู่ว่าราคาจะเท่าไหร่กัน ลายไม้นะครับ เหมือนกับแท้ง 500 เป็นลายไม้ปลอมที่ไอ้บิวไม่ชอบนะครับ มีตรงนี้ก็ wireless charge นะครับ กุญแจดูกุญแจนะเหมือนเทอร์โบไหม น่ารักนะที่ใส่นะครับ ที่แบ่งแอร์เข้ามาเพื่อเป็นกล่องความเย็น ถ้า open มันจะมีไอเย็นมาตรงนี้ ตรงรูนี้แต่ตรงรูนี้จะมีไอเย็นออกมา
ไม่เห็นอะไรเลยมือบัง
อ๋อขอโทษนะอ้วน นี่ เห็นไหมจอหน้าคนขับนะครับ 12 นิ้วนะฮะ ซึ่ง ผมก็ยังชอบไอ้นั่นอยู่หน้าปัด คุณอย่าจมอยู่กับอดีตดิ เพราะนี่คืออนาคต ข้างหน้านี้ มันควรจะเป็น Heads Up Display ตัวนี้จะราคาถูกกว่าแทง500 ไม่ให้ นี่อันนี้คือตัวท็อปแล้วนะ อันนี้คือขับ4 Ultra นะ และตัวนี้จะเป็น ที่วางพระ นี่ ข้างบนนี้ถ้าจะเห็นนะฮะ จะมีปุ่มที่เขียนว่า SOS อันนี้จะเป็นระบบ Emergency Call ของเขา ถ้าเรา register กับรถคันนี้ไปแล้วว่าอันเนี้ยรถคันนี้เป็นชื่อเรานะ ใช้ Account ของเรานะ ใส่เบอร์ไว้ใส่อะไรไว้ เวลาที่เรากดเดี๋ยวนี้กดปุ่มเนี้ยมันจะโทรหา 1669 โดย อัตโนมัตินะครับ แล้วทาง 169 หรือว่าทางโอเปอเรเตอร์เนี่ยเขาจะจับสัญญาณว่ารถเราอยู่ที่ไหน แล้วจะส่งความช่วยเหลือมาทันทีนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยผมว่าเป็นอะไรที่สำคัญนะ แล้วก็น่าชื่นชมที่เราพัฒนามาอยู่ในจุดนี้กันแล้ว เป็นอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่า เทคโนโลยีช่วยสร้างให้ความปลอดภัยให้เราได้จริงๆ เป็นอะไรฉุกเฉินที่น่าจะใช้ได้จริงนะครับ เบาะก็คือเบาะของแทง500 เลย ซึ่งมันนั่งสบายนะครับ คนตัวใหญ่อย่างผมเนี่ย สบายมาก อีกอย่างหนึ่งที่เราอยากพูดถึงนะ คือความเงียบ แต่ว่าเดี๋ยวเราอะไปดูกันตอนขับขี่ตอน rolling ซึ่งผมขอ spoil ไว้หน่อยว่า อันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นเลยว่าถ้าคนอยากมีรถกระบะคันหนึ่งแล้ว ติดกับความเงียบอะคันนี้เป็นรถที่น่าสนใจมากเดี๋ยว มาที่เบาะหลังนะครับผม อันนี้คือผมนั่งข้างหน้าด้วยนะ สังเกตนะ หัวเนี่ยสูงมาก ห้องโดยสารค่อนข้างโปร่ง อ่ะ ข้างหลังมีอะไรบ้าง มีที่จับ สองข้างเลยเผื่อเมารถ มีแอร์หลังนะฮะ มี ไทเอสามรูเป็นปลั๊กเลยเหรอ เป็นปลั๊กสามตานะฮะ220 โวลต์ โอ้ แจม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 เสียดายนะไอ้นี่ยังเป็นแค่แบบ USB A นะ แต่ก็ไม่เป็นไร มันสามารถแปลงได้ ตัวนี้พับเบาะได้ไม่ได้ แต่เลื่อนเบาะได้ กระบะหลังเลื่อนเบาะได้ปึ๊บ เนี่ย เผื่อจะนอนถามว่ามันแบบนอนลงไปได้เลยไหม ก็ไม่ แต่ว่ามันให้ความรู้สึกแบบเอนมันก็สบายตัวลงไปหน่อย กับบางคนแบบเป็นผู้สูงอายุหรืออะไรก็ตามนะครับ คนรถกำลังจะชนเรา เปรี้ยงเอาให้ ถือว่ามีประโยชน์นะอันนี้ผมชอบนะ อันนี้ถือว่ามีประโยชน์เลยกับการที่ว่าสามารถเลื่อนเบาะได้ คนที่ตัวใหญ่หน่อยอย่างผมเนี่ย ก็ถ้าเลื่อนเบาะมาก็ขาชน ขาชนก็จะเบียด อาจจะได้เอนอาจจะแบบได้เอนหลับพิงหลับตาแต่ว่าก็เบียดขา
ที่มีที่วางแขนกลางนะ
มีที่เก็บของด้วย อันเนี้ยซ่อนเงินเมียดีดีมากนะฮะ แล้วก็ไหนที่วางแก้ว นี่ไง อยู่นี่
พับเบาะได้ด้วยนะจ๊ะ
ใช่ไหม
40
40 60
20 40
20 40
20พับเพื่ออะไร
พับเพื่อเอาไอ้นี้ขึ้นมั้ง
เพื่อเป็นที่วางแขนใหญ่อะ
พับให้มาวะ ก็เอาไปทะลุไอ้นั่นไม่ได้นี่หว่าดึงเลยปึ๊บ เฮ้ยก็จริงโจ้นะเนี่ยซ่อนเงินเมียเนี่ยอันเนี้ยพับจักรยานมา แล้วก็สะวางตรงนี้ไม่อยากให้โดนเบาะ
จะได้ไม่เกี่ยวเบาะ
อะไรอย่างนี้หรือเปล่า มันก็มีฟังก์ชันของมันผมว่ามันก็ต้องมีฟังก์ชันของมัน community ของคันเนี้ย ผมพอเห็นได้ว่ามันเป็นใคร แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับการวางตลาดแล้วก็ การวางราคาของเขาว่ามันจะไปได้ไกลขนาดไหน คนอยากได้รถกระบะใหญ่มีเยอะกูเองอะเพราะว่ากระบะเล็กกูนั่งไม่ได้เดี๋ยวไปลองขับดู เดี๋ยวรอพี่เขาก่อนถ้าพี่เขาอยากไปแล้วก็ไป ลองรูปไหมเผื่อจะเป็นสิริมงคล เดี๋ยวเราจะไปลอง ออฟโรดกัน ยังไม่ไปไหนเลยผมเพิ่งเคลื่อนมาเนี่ย
พี่ไปเห็นหินก้อนนั้นปะ
ไอหินด้านขวาเหรอเห็น เอาเลยเหรอแล้วเราจะไม่ได้ยินจาก GWM อีกเลยนะ คนในช่องมันเลยรอดูแต่มีมนี่ไงมันไม่ดูแล้วรีวิวเนี่ย
เนี่ย
เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือสภาพจริงระหว่างที่เราขับออฟโรด ภายใน Poer Tank Poer Tank เฉย Poer ไม่ต้อง ให้เขาเห็นว่าเนี่ยขับออฟโรดอ่ะ มันไม่ได้สบายนะทางเราก็ได้สอบถามกับทางGWM มาแล้วนะครับว่าทำไมถึงเอามอไซค์2คันนี้มาไม่รู้ครับตอนแรกคิดว่าเป็นสกูตเตอร์เฉยๆแล้วเขาให้2คันนี้มาก็เลยเอาขึ้นมาด้วย คันนี้ก็เคลมว่าสามารถลุยน้ำได้ถึง800มิลลิเมตรนะครับหรือว่า80เซนติเมตรนั่นเองนะครับผม เอ๊ะ เนี่ย ไงเท่ปะ สมรรถนะในการออฟโรดระดับกลางแล้วกันไม่ถึงกับยากมากไม่ถึงกับลุยโคลนปีนเขาอะไรขนาดนั้นนะครับก็ถือว่าใช้ได้คันนี้นะอย่างที่ เมื่อกี้ผมพูดไปก็คือเหมาะกับการไปคาราวานมากเป็นรถไลฟ์สไตล์ที่แบบว่าเฮ้ยมันใช้ได้ว่ะ มันไม่ได้แบบว่าถึงขนาด ขึงขังดูเอาไปแบบรุนแรงได้เหมือนแบบพวกรีโวหรือว่าแบบพวกแรปเตอร์อะไรอย่างนี้แต่ว่ามันแทนที่มาด้วยความ นุ่มนิ่มความ comfort อีกนิดนึงความเก็บเสียงความแบบ high class ขึ้นมาหน่อยนึงเนี่ยนั่งสบายตัวเนี้ยคุ้มมากแต่ว่าไอ้คุ้มในนี้ก็คือต้องดูกันที่พื้นฐานด้านราคาด้วยนะเกินราคา Rocco แบบ1.3 ล้าน 1.4 ล้านขึ้นไปเลยไม่ใช่แหละจะไปเหยียบกับพวกแบบ GR จะไปเหยียบพวกRaptor Wildtrak อะไรพวกเนี้ยผมว่าไม่ใช่ละล้านนิดๆเนี่ยโอ้โหกำลังน่าสนใจได้น่ารักน่ารักไม่ขี้เหร่น้าเข้ามาป่ะวะก็เทียบ feel การขับขี่นะฮะถ้าจะให้เทียบเอาง่ายๆเทียบกับแท้ง300กับแท้ง500เนี่ยทั้ง3ตัวเนี่ยเป็นเครื่องเดียวกันนะฮะเป็น 2.4 ดีเซลเทอร์โบตัวเนี้ยพัฒนามาจากตัวแท้ง500แล้วแท้ง500เนี่ยถ้าเคยดูรีวิวของเราเนี่ยตอนที่บ่นๆไปก็คือการ <coughs> ไม่ค่อยตอบสนองตามต้องการเท่าไหร่ ของแทง500นะ เวลาเหยียบเบรกเนี่ยเวลาเหยียบแล้วมันจะไม่ เบรกเลย มันเหมือนกับเราไปสะกิดมันนะแล้วก็บอกว่าเบรกแล้วนะ มันก็บอกว่าจริงเหรอ จริงที่อะไรคือจะเบรกแล้ว แต่ว่านั่นคือลักษณะของแทง500 ลักษณะของคันนี้คือเหยียบสะกิดแล้วโอเคจะเบรกเลย อันนี้ดีขึ้น แล้วก็คันเร่งเนี่ย เนื่องด้วยว่าผมไม่รู้ว่าเพราะว่าเราบรรทุกหลังแบบหนักขึ้นมาก แต่ว่าลักษณะมันลู่ลมมากกว่าหรือเปล่า ผมว่าอัตราเร่งดีกว่า นิดนึงคือไม่ต้องลุ้นขนาดแทง500อ่ะแต่ก็ไม่ได้ถือว่าปูดปาดเหมือนพวก GR หรือว่าพวก Raptor หรือว่าพวก3.0 ของ Isuzu ขนาดนั้นนะ ช่วงล่างบนถนนเนี่ยเก็บค่อนข้างดี เจอหลุมใหญ่ๆ มันจะเก็บตึ้งเดียว จะไม่มีโยก ไม่มีโอน ไม่มีโยน ก็สำหรับคนที่ขับเนี่ยน่าจะ happy พอสมควร แต่ว่าคนที่นั่งหลังเนี่ยคันนี้ ล้อมันจะอยู่ข้างหลัง ฉะนั้นอ่ะคนที่นั่งข้างหลังอ่ะมันจะมีความหย่งนิดนึง ข้างหลังมันก็จะเด้ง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 หน่อย บนถนนลาดยางเนี่ย เงียบนิ่ง สบายๆเลย แต่ว่าบนถนนคอนกรีตเนี่ยค่อนข้างที่จะสะเทือนสะเทือนมาถึงมือสะเทือนมาถึงตัวเลยนะ ไม่ได้แย่ขนาดที่ว่า สะเทือนจนกระเด้งจนแบบจะอ้วกพวงมาลัยไม่ได้เบาโหยงขนาดนั้นก็คือกำลังพอดีมือ แล้วก็นี่สังเกตดูภายในเนี่ย <coughs> อย่าลืมนะว่านี่คือเครื่องดีเซลค่อนข้างเงียบ เงียบมากชอบตรงนี้มากเลย อันนี้ที่เขาโฆษณาไว้ อันนี้ต้องชื่นชม อันนี้ขอชื่นชมว่าเก็บเสียงได้ดี อาจจะดีกว่า Wildtrak กับพวก Raptor หน่อยๆด้วย อันนี้อวยไปนิดนึงแต่ว่าชอบทดสอบเรื่อง voice command นะครับผม ซึ่งอันนี้เราตั้งไว้เป็นพิเศษสำหรับรถคันนี้โดยเฉพาะใช่นะใช่นะใช่นะ คนจีน ลดแอร์ให้หน่อยดิ หนาวน่าโอเค ลดแอร์ให้หน่อย ตอนนี้ร้อนแล้ว เปิดกระจกให้หน่อย <laughs> ของเขาดีจริงๆแล้วคุณ อ่ะงั้นปิดกระจกให้หน่อย เราไม่ต้องใช้มือกันแล้ว สำหรับบทสรุปของ Poer Sahar ตัวดีเซล 2.4 Turbo ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นรถกระบะที่น่าสนใจนะครับ ในฐานะของรถกระบะไลฟ์สไตล์ ความใหญ่ผมชอบมาก ความ comfort ผมชอบมาก บางอย่างที่อาจจะตามคนอื่นเขาอาจจะเป็นการเร่งที่ยังไม่แบบยังไม่ดุดันยังไม่จี๊ดจ๊าดเท่าตัวอื่นเขาช่วงล่างเนี่ยที่มันจะค่อนข้างซับได้ดีในระดับหนึ่งแต่ว่าบางคนก็อาจจะคิดว่ามันแข็งเพราะว่ามันกระแทกแล้วก็มันจบสำหรับผมเนี่ยถือว่าเป็นรถที่น่าสนใจนะครับเอาไปเที่ยวได้ใช้ในเมืองอาจจะลำบากหน่อยเพราะมันขนาดมันใหญ่มาก ถ้าสมมติว่าใครอยากได้แทง500แต่อยากได้อะไรที่มันกระฉับกระเฉงหน่อย ตัวนี้เป็น alternative ที่ดี ภายในไม่หรูเท่ากับแทง500 option อะไรอาจจะน้อยลง แต่ว่าการขับขี่ดีกว่าแทง500ถามว่าคันนี้อยากได้ไหม อยากได้ นะ เป็นผมอะผมอยากได้ แต่ว่าต้องดูราคาหนึ่งนิดนึง ถ้าราคามันได้ ผมว่าตัวเนี้ย เป็นคู่แข่งที่น่าสนใจในตลาดอีกตัวหนึ่ง น่าสนใจครับ <laughs>